สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งสวนพริกเฒ่าพ่อเด้อจ้ะ หลังจากที่บ่ได้มาโดน ตั้งแต่เพิ่นตัดข้าวโพดแล้วพู้นล่ะ เราก็บ่ได้มาจักเที่ย มื้อนี้ผ่านมาพี่น้อง พามาเบิ่งเบิ่งบักพริกเพิ่นงามคักกำลังออกดอก ปลูกข้าวโพดนำเด้อจ้ะ กอไผ่ก็เริ่มงามพี่น้องเริ่มใหญ่ขึ้น ปลูกข้าวโพดพร้อม มะเขือเทศพี่น้อง ปลูกพอได้กินบักเขือเคีย พาไปเบิ่งบักหุ่งต้นอยู่หม้องใดน้ำพี่น้อง ต้นบักหุ่งดกคัก กอไผ่เพิ่นก็เป็นหน่อเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้ตัด คือกันนั่นล่ะของเจ้าของก็เป็นหน่อคือกัน แต่ว่าหั้นบ่ทันตัดพี่น้อง งามอยู่ พามาเบิ่งบักบวบเลา เอาแนวบ่บุ บักบวบดอพี่น้อง แต่ว่าเอาแนวคือสิบ่คือบ่ได้แนวดอกพี่น้อง บักบวบขี้ถี่ เพลี้ยลงเบิด กะว่าสิเป็นแนว บ่แม่นเพลี้ยเป็นบ้งเป็น เป็นหนอนจ๋อแหมจ้ะ เห็นหน่อไม้บ่พี่น้อง ลักเอาบ่ฮึ หน่อไม้กำลังเกิด มีแหนงพร้อม มีหน่อคือกัน หน่อไม้เพิ่นมีคุกอพี่น้อง ลักเอาบ่ฮึเราเจ้าของบ่อยู่ โอ้ย ตาออนซอนคักพี่น้องเอ้ยหน่อไม้กำลังขึ้นก็มี บักหุ่งก็สิสุกแล้ว อันนี้นาเฒ่าพ่อพี่น้อง โอ้ บักเขือเคียเพิ่นงามคักทางพู้นบ่เห็น บักเขือเทศ หมากมะระ อื้อ หมากมะระ หมากมะระคือบ่ขึ้นฮานนี่ เพิ่นดูพี่น้องเอ้ย เจ้าของเป็นลูกบ่ดูคือเพิ่น คือบ่ได้เพิ่นบุความดูนี่ บักอึเลาปลูกไว้นี่สามสี่พุ่มนี่จักหน่อยก็ได้กินอีก ของเจ้าของนี่บ่เป็นฮอดหน่วยพี่น้องเอ้ยมีแต่ดอก จักหน่อยบักพริกเลานี่ก็สิได้เก็บขายเด้อจ้ะ เพิ่นได้ขายหมดเพิ่นเฮ็ดหยัง ญ้อนเพิ่นดูพี่น้องเอ้ย จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งสวนบักพริกเฒ่าพ่อเนาะจ้ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อจ้ะ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า